กราบสวัสดีนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับวันนี้บูมจักรเพชรนะครับเดินทางกันมาที่วิภาวดีนะครับซึ่งวันนี้ก็ผมเชื่อว่ามีอะไรดีๆแน่นอนเป็นคุณลุงท่านหนึ่งนะครับได้ส่งภาพมาทางไลน์จากการที่ลูกสาวได้ดูไลน์นะครับได้ดูรายการของผมซึ่งลูกสาวท่านนี้เนี่ยก็เห็นว่าผมอ่านบาลีอ่านขอมได้ได้คุยกันไปคุยกันมานะครับบ้านนี้เป็นทางสายของอาจารย์ขุนพันธ์นะครับเป็นทางคนใต้คุณลุงเป็นศักดิ์อะไรกับตาขุนพันธ์ครับ
ถ้าเรียกตามศักดิ์
ครับ
ถือเป็นคุณลุง แต่คนทางใต้ก็จะเรียกคุณตา
อ๋อ อ๋อ
ตาขุน
ตาขุนก็คือเป็น
ศักดิ์เป็นพี่ของแม่
ตา เป็นพี่ของแม่อีกทีหนึ่ง
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่
นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้มานั่งคุยกับเราเอาภาพประวัติมาให้ดูกันนี่ ก็คือเป็นรูปถ่ายที่บ้านของตาขุนพันธ์เลยเนาะนี่ที่บ้านของท่านเนาะผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงอยากรู้เรื่องราวในวันนี้ของ
ใช่ใช่
อาจารย์ขุนพันธ์ทลักษณ์ราชเดชว่าไงอยู่ตั้งแต่เด็ก
อยู่ตั้งแต่เด็กๆเพราะผมเป็นคนชุกชน
ๆอ๋อเป็นคนซุกซน
ใช่ขึ้นภูเขาไปด้วยกัน
เรื่อง หมายถึงว่าขึ้นไปกับนี่เลย
ใช่
ไปหาไปทำอะไรไปนั่งสมาธิหรือว่าไป
ไป สมัยนั้นตาขุนพาไปกินเตาร้างแดง
เตาร้างแดง
ต้นเตาร้างแดงเขาถือว่าเป็นว่านคงกระพันนะ
เตาร้างแดง
ต้นเตาร้างแดง
ต้นเตาร้างแดง
ถ้าปกติกินเข้าไปแล้วจะคันถึงตายแต่ถ้าทำพิธีแล้วแต่เวลากินเนี่ยต้องดำน้ำลงไปกัดจะอยู่ยอดเขาหลวงที่ลานสกา
อ๋อ อ๋ออยู่ยอดเขาหลวงที่ลานสกา
ใช่
อาจารย์ขุนพันธ์พาคุณลุงไปก็แสดงว่าเกิดมาก็เห็นกันตั้งแต่เด็กๆแล้วประสบการณ์ของเรื่องคงกระพันชาตรีอาจารย์ขุนพันธ์ แน่นอนอยู่แล้วอ๋อคุณแม่คุณลุงมีศักดิ์เป็นน้องของ
นะฮะ
อาจารย์ขุนพันธ์นะครับ
ทลักษณ์ราชเดช
ก็นามสกุลราชเดชเลยอะครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าจะได้เช่าอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่เราได้คุยกันก่อนเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจหลังจากนี้อาจจะได้เห็นของหรือวัตถุมงคลที่เป็นของอาจารย์ขุนพันธ์โดยที่ท่านอื่นอาจจะยังไม่เคยเห็นก็ได้
รูปตัวเป็น
นี่นะครับรูปของท่านอาจารย์ขุนพันธ์ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอย่างเนี้ยสมัยก่อนเนี่ย ก็คือคนนครเนี่ยก็เข้าไปหาท่านอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเงี้ยอิริยาบถกำลังสอนเลยใช้ของวัตถุมงคล ว่าท่านทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูอีกรูปหนึ่งอาจารย์ขุนพันธ์ แล้วก็รูปนี้ครับ
รูปตัวเป็น
ในอิริยาบถสบายๆ นี่ตอนนี้ท่านก็ชรามากแล้วนะพูดถึงว่าตอนรูปตอนถ่าย
จะ100 ปี
800 ปี ท่านเสียอายุเท่าไหร่
108
โอ้อาจารย์ขุนพันธ์เสีย108เลยเหรอ108 ปี แข็งแรงอะสิ
โอ้ยเรื่องแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงแข็งแรงเนี่ย
นี่ 100 ปีนะ
จะใส่ถุงเท้าขาสั้นหรือจะใส่หมวกนั่นนะสไตล์ท่าน ก็จะเรียกผมว่าไอ้มิ้นไอ้มิ้นเพราะว่าผมโดนผึ้งต่อยทั้งตัวแล้วไม่เป็นไรไงเตาล้างเนี่ยมันเป็นอาหารของหมี
อ๋อเตาล้างนี่เป็นอาหารของหมี
ใช่มันจะกินที่รากเดี๋ยวผมจะให้ดูมี
อ๋อมีด้วยเหรอ
กินที่รากเสร็จแล้วพอทำพิธีเสร็จก็กลับ
ครับ
ขากลับก็ต่างคนต่างแยกย้ายแต่ตาขุนอายุขนาดไหนล่ะเกือบ100 ปีแล้วตาขุนลงมาอยู่ข้างล่างแล้วผมยังมาไม่ถึงเลยเพราะผมตกน้ำตก
อืม
ผมตกน้ำตกปากใต้ก็เรียกไอ้มิงไอ้ผึ้งอ่ะ
อืมอืม
ต่อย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 เต็มตัวจนปวด ก็วิ่งลงตกน้ำตกลงมาเขาเรียกคีรีวงอ่ะรู้จักไหม
น้ำตกคีรีวงศ์
น้ำตกคีรีวงนะ ลงมาถึงก็จะมาที่ไปตั้งฐานเพราะคุณพ่อไปตั้งฐานอยู่ที่วัดเพื่อจะดูแลตักคุณตาผมก็ลงมาอ้าวคุณตาเขานั่งรออยู่ที่ศาลาแล้ว
อืมอืม
ผมก็เลยมาฟ้องคุณตาบอกว่าตาผึ้งต่อยเต็มตัวเลยเก็บไปหมดแล้วไหนมาดูที่ก็บอกให้ผมนั่งคุกเข่าเอามือลูบหัวปุ๊บ ไม่เห็นมี
หายเลย
อะไร
แกไม่ค่อยแกดุไหม
ใจดี
ใจดี
พูดจาสุภาพไม่ด่า
ผมว่าไม่ด่า
ด่าไม่ได้
ของท่านเยอะถือวิชา
น้ำมันงาของอ้อไง
น้ำมันงาต้องกินเหรอ
ป้อน
อ๋อป้อนน้ำมันงาไอ้ที่เขาเคยบอกว่าป้อนน้ำมันงาคงกระพันใช่ไหม
ไอ้นั่น ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำของวัดเขาอ้อไอ้นี่น้ำมันงายิ่งกว่าอีก
นี่นะครับ ก็เป็นภาพตอนที่ป้อนน้ำมันงานะครับป้อนน้ำมันงา
เจิมด้วยเจิมกัน
ซึ่งแล้วก็มีเจิมซึ่งคุณลุงบอกว่าคุณลุงเองกับคุณป้าเองเนี่ยก็ได้ถูกเป่าไม่ว่าจะเป็นคาถาที่ใช้ในแต่ละวันเนี่ยท่านสอนด้วย
สอนด้วย
ให้ใช้อย่างเช่นอะไรบ้างที่คุณลุงได้ใช้จริงๆเจรจา
พูดจา เจจาสำคัญมากเลย
ของพวกนี้เขาต้องเรียนต่อกันหมายถึงว่า
ใช่
ท่านต้องให้ประสิทธิ์ให้
ให้ผมให้แม่เขา
นี่คือเรียนวิชาจริงๆเข้าใจ
ต่างคน
เพราะว่าเรียนวิชาเนี่ยเกจิหรือว่าคนที่มีวิชาเนี่ยเขาไม่ได้ให้สุ่มสี่สุ่มห้าไปใช้ในทางที่ผิดไม่ได้
ไม่ได้
ของพวกนี้รู้อ่ะสมมุติว่าคนนี้วาระจิตเรียนได้เท่านี้หรือว่าทำได้ประมาณนี้ท่านจะรู้แล้วก็จะให้ผมในความคิดผมนะใช่ผมขนลุกเลยผมพูดตรง
น่าจะขึ้นไปบอก
จริงๆเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย
น่าจะขึ้นไปบอกคุณก่อน
ไปพร้อมกันเลยไปขึ้นไปหา
เดี๋ยวจะเห็นรูปอะไร
อาจารย์ท่านอาจารย์ขุนพันธ์เลย นี่นะครับเดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ก็จะเป็นสมัยก่อนเป็นลายมือท่านอาจารย์ขุนพันธ์เลยนะครับซึ่งเขียนไว้เมื่อปี 2522 ก็คือเป็นตั้งดวงนะครับตั้งดวงว่าลูกชายของคุณลุงเนี่ยเกิดแล้วก็มีการตั้งดวงแต่ละอย่างไว้ชื่ออะไรความหมายเป็นยังไงนะครับเนี่ยรูปของลูกชายของคุณลุงนะครับซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในต่อครับ นี่คุณลุงบอกว่า เดี๋ยวเราไปกราบไหว้รูปเหมือนครับรูปบูชา ของท่านอาจารย์ขุนพันธ์ซึ่งรูปใบนี้ก็ วาดได้เหมือนคนจริงมากเลยนะแบบของจริงเลย ไปดูใกล้ๆครับรูปนี้คุณลุงใช้เงินจำนวน 20,000 บาทไปจ้างวาดมาโดยเอารูปต้นแบบที่ตัวเองถ่ายไว้ในยุคนั้นเนี่ยเอาไปทำนะครับเป็นรูปถ่ายเขียนสีขนาดเท่าองค์จริงเลยนะนี่คือรูปต้นฉบับคุณลุงบอกว่านี่คือรูปต้นฉบับ นะครับ รูปใบนี้นะครับก็เป็นรูปถ่ายของท่านอาจารย์นำวัดดอนศาลาซึ่งด้านหลังไคลแม็กเลยเป็นลายมือของท่านอาจารย์นำครับทั้งเขียนดินสอเขียนปากกา ลงยันนอโมเอาไว้บอกตรงๆว่าไม่ได้เจอง่ายๆแบบนี้นะครับด้านหน้าจริงๆเขียนชื่อไว้ด้วยเป็นภาษาบาลีแต่ว่าจางไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อข้างนอกไป ซึ่งเมื่อกี้นั่งคุยอยู่พูดตรงว่า ส่วนตัวผมเองอ่ะขนลุกคุณแม่ก็เลยบอกว่าให้ขึ้นไปไหว้
ขอไปบอก
อาจารย์ขุนพันธ์ก่อนอย่างน้อยได้พูดถึงท่านแล้วก็ได้เห็นของอะไรบางอย่างได้รู้จักว่านอ่ะง่ายๆก็คุ้มแล้วนี่คือว่าน
รากเตาล้างแดง
นี่คือรากเตาล้างแดงที่กินคงกระพันต้องทำพิธีก่อนถึงจะทานได้ถึงจะกินได้ไม่งั้นนี่ไม่ได้นี่มือผูกข้าสายสิญจน์
การด้วย มันจะมีคาถาปลุกคาถาเสก
โอ้โหขนลุกจริงนี่คือคาถาปลุกคาถาปลุกนะครับสั้นๆย่อๆนิดนึงก็คือโอมเพชรทะโอมเพชรทะคงคงโอมเพชรทะก็จะเป็นคาถาปลุกในลักษณะเหมือนกับคงกระพันชาตรีก็มีหลายแบบคือจริงๆแสดงว่าใช้ได้หลายแบบ
คาถาผูกคานี่คาถาปลุกคาถาผูกเวลาปลุกมันจะมีระเบียบต้องไหว้พระก่อนอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อต้องไหว้พระก่อนข้อห้ามเลย1ห้ามด่าแม่ห้ามติดเมียเขาผู้หญิงโสเภณีห้ามกระทำการอันเป็นอันธพาลบิดเบือนรังแกผู้อื่นลอดเขื่อนลอดไม้ค้ำต่างๆลอดราวพระธรรม
ไม่ค้ำ ข้ามขี้นาค
ขี้นาคคืออะไร
ขี้นาคคือตัวนาคที่มันกินปลาในน้ำ
อ๋อห้ามข้ามขี้นาคตัวนาคเป็นตัวในน้ำเนาะ ห้ามเข้าใต้ถุนที่ใช้คลอดลูกยังไม่ถึง3เดือนของแก้คันด้วยนี่แสดงว่าไม่ได้มีคนที่รู้เยอะอยู่แล้วถ้าไม่ได้สายวิชาที่เขาเรียนจริงๆอะ
กูกินสุด ลูก ตาคุณเองยังไม่มี
เพราะพระจริงๆวันนี้ที่คุณลุงส่งมาตั้งแต่ในไลน์อะส่วนใหญ่เป็นพระทางใต้ผมก็เลยบอกว่ามีเหรียญอาจารย์นำก็เลยถามว่าเหรียญอาจารย์นำพปลเนี่ยเท่าไหร่ราคากี่พันเพราะว่าเล่นกันอยู่หลักพันในรุ่นนี้ถ้าเป็นทองแดงแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าจะเจออะไรจริงๆมานั่งเจอผมตกใจเลยว่าเป็นลูกหลานของท่านอาจารย์ขุนพันธ์ก็ดีใจนะวันนี้ก็เดี๋ยวดูพระกันต่อเลยก็ได้ครับนี่คุณลุงเอาสร้อยนอโมเป็นนอโมโบราณนะแบบนี้ให้ดูชัดๆนี่สร้อยนอโมที่เขาบอกว่าเหนียวเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยสร้อยนอโมนคร
นะโมเลย
ก็คือตัวนโมนั่นแหละครับหัวนอโมนั่นแหละฮะด้านหลัง ของเดิมของโบราณจะเป็นแบบนี้เพราะเราเจอใหม่ๆก็จะเป็นลงถมเป็นเงิน
อ๋อนั้นสร้างมาเพื่อระยะหลังนี่
หลังเป็นทอง
ตัวจี๊ดต้องเม็ดนี้ <laughs> ผมได้มาตอนคุณแม่เสียแล้วก็เกล็ดทำเป็นเข็มกลัดไว้ที่เสื้อก็ทำเป็นอย่างนี้ไว้ที่เสื้อแล้วผมไปเปิดตู้เจอเนื้อมันจะเป็นเงินมัน
ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่เป็นเงินโบราณเป็นพลวง
พลวง วิธีการทดสอบได้ถ้าเอาเผาไฟก็ระเบิดเลย
มีขายมานี่ สีผึ้งเขาอ้อก็เป็น
หุงเขาเรียกหุ
หง
งเพราะว่า ท่านขุนกับอาจารย์ทองเท่าทำพิธีแล้วเวลาหุงเนี่ยก็จะใช้กระทะใบบัวใหญ่ๆ
อ่าฮะ
แล้วข้างใต้เนี่ยจะตั้งก้อนสามเส้าคือก้อนหินสามก้อน
อ่าฮะ ครับ
แต่ในก้อนหินสามก้อนนะมันจะมีกะโหลกคนตายอยู่สามกะโหลกด้วยแต่
อ๋อมีกะโหลกผีด้วย
เป็นกะโหลกผีซึ่งตายโหง
กะโหลกผีไตโหงเวลาตอนตั้งเตาอ่ะสามแบบสามมุมอ่ะเนี่ย
เป็นผีตายโหงนะ
แล้วท่านก็หุงขึ้นมาแล้วลูกเนี้ย
แกะจากคอ
แกะจากคอแล้วก็ให้มา
อันนี้เวลาใช้ต้องมีคาถาเพราะอาจจะตามตัวอยู่ตลอดเวลาจะกินข้าวก็ต้องให้เขากินจะไปไหนก็ชวนเขาไปด้วย
อือฮึ อืม
เวลามีอะไรก็จะบอกก่อนเขาจะเตือนก่อน
แสดงว่าประสบการณ์กับตัวก็ต้องพอมีอยู่แล้ว
เจอเยอะ
เจอเยอะ เอาง่ายๆว่าของพวกนี้บอกตรงว่าไม่ใช่ลูกหลานนะไม่มีหรอกอย่างนี้มีโอกาสนำมาให้ดูกันนะครับแล้วก็พระของคุณลุงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าขุนพลนะครับเราดูงานเลี่ยมเนี่ยงานนครเนี่ยเป็นงานแบบตี
ช่างฝีมือคนนคร
งานฝีมือมีขัดเงามีแกะลายตีขึ้นมา
เขาเรียกอะไรพระก้างปลาผมไม่รู้อ่ะ
แล้วพูดถึงว่า ก็องค์ในคอท่านอาจารย์ขุนพันธ์ไงปุหนังปะ
ผู้หนัง
ก็ท่านก็แขวนอยู่ไหมเหรอองค์นี้ใช่เพราะอยู่ในชุดในพวงที่เคยเห็น
ใช่ แล้ว ก็ปลดองค์นี้ให้ผม
ฮะ
เนี่ยปลดมาให้ผมอีกองค์หนึ่ง
องค์นี้เลยเหรอ
แต่ไม่ใช่องค์ในคอนะ
องค์เอาไม่ใช่องค์ในคอแต่องค์นี้
ไม่ใช่ใช่
โอเควันนี้แค่ได้จับก็โอเคแล้วครับ พระปู่หนังครับคงกระพันชาตรีนักเลงยุคเก่ามาดูหน้างานเอาแล้วกัน
เขาบอกว่าไปอยุธยาน่ะเขาบอกอยุธยาน่ะเขาบอกใช่ไหม
ใช่อยุธยาใช่ครับอันนี้จะเป็นชุดอาจารย์ชุมปี97เอาง่ายๆว่าเจอเหรียญนครอ่ะตะเกียบใช่ไหมเหรียญนครเหรียญพระธาตุนะครับเหรียญพระธาตุนคร เนื้อเงินลงยาแบบเนี้ยก็เล่นกัน คือทุกคนเคยเห็นว่า
ผมมา
อาจารย์ขุนพันธ์แขวนปุหนังอยู่แล้วทุกคนรู้เพราะว่าจะมีรูปที่เป็นแบบรูปขาวดำสมัยก่อนที่เขาจะเรียงพระในคอตามิ้นก็คือคุณลุงก็ได้มาซึ่งวันนี้คุยกันไปคุยกันมาผมบอกว่าผมเอาไปคงไม่ได้ขายหรอกจะแขวนคู่กับสีผึ้ง
ก็จะ ที่ เนี่ยจะแขวนองค์นี้คู่นี่ด้วย
พระ เราพิมพ์ใน Google เลยนะเราจะเจอรูปพระนี่พระในคอขุนพันธ์
โอ้โห
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นปู่หนังซึ่งอันนี้องค์ประจำตัวอันนี้คืออีกหนึ่งองค์ที่คุณลุงมิ้นได้มาเอาพูดตรงเอาไปบูชาผมเป็นเซียนพระก็จริงแต่ผมไม่ได้เอาไปขายองค์นี้แต่ว่าลูกนี้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ลูกแบบนี้ก็คือลูกนี้แบบนี้ที่ผมตะกี้ทำไงนี่ไง
นี่
อืม
เหมือนเลยลูกสีผึ้งที่กวนถุงแล้วก็มี
สีผึ้ง เขาเรียกสีผึ้ง
มีกะโหลก
กระโหลก
เขาเรียกสีผึ้งผีตายโหง
นั่นแหละ นี่คืออาจารย์ขุนพันธ์แขวนก็คือแบบนี้ให้ใครสงสัยว่าลูกนี้คือลูกอะไรคือลูกแบบนี้ครับ ลูกหลานครับ
นั่นแหละลูกนี้แหละ
ลูกนี้เลยครับลูกแบบนี้เลยครับ
ลูกนี้แหละ
ลูกนี้เลยใช่ไหม
นี่ลูกนี้แหละ
ลูกนี้เลยครับ
อ๋อลูกนี้เลย
โอเคครับ
เพราะมันสองชั้นนะชั้นในผมไม่ได้แกะออกนั้นดูให้ดีนะ
ลูกนี้เลยครับผม วันนี้อยู่ในองค์หนึ่งของครอบครองของบูมจักรเพชรนะครับดีใจกับบูมจักรเพชรด้วยหน่อยโอเคครับ สาธุ
มีอยู่เม็ดเดียวที่พ่อตัดที่อยู่นี่
ก่อนกลับนะครับคุณลุงก็ให้เม็ดนอโมซึ่งเหลือแบบว่าหลุดจากสร้อยเนี่ยที่เป็นแบบเดี่ยวๆเหลือเม็ดเดียวนะครับคนถ่ายยังไม่ได้เลยคิดเอา คนถ่ายยังไม่ได้เลยนะครับนี่บูมจักรเพชร ได้เม็ดนอโมเม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เช่าพระกันวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระธาตุนครนะครับมีพระปู่หนังที่เป็นต้นประวัติของคุณลุงที่ได้มาจากอาจารย์ขุนพันธ์นะครับซึ่งองค์นี้อยู่กับผมแน่นอนอีก10 ปีคุณลุงมาเจอผมก็อยู่ตรงนี้พูดตรงๆหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญแม่ทัพมีองค์นี้เป็นเหรียญพัดยศรูปไข่หลวงปู่โต๊ะปากน้ำรุ่น6พร้อมเลี่ยมทองมีเหรียญหลวงพ่อน้อยอินทสโลวัดธรรมศาลานี่พระประกาศ
ตาย
เดี๋ยวเรามาฟังคำสอนของคุณตาขุนพันธ์ที่สอนไว้กับคุณลุงซึ่งคุณลุงจะมาพูดให้เราฟังอีกครั้งหนึ่ง
ให้เอื้อเฟื้อ
ให้เอื้อเฟื้อ เป็นคำสอนที่แค่สั้นๆเลยแล้วสำหรับคนเล่นของหรือว่าคนที่มีของอย่าง
แค่นั้น สังเกตไหมมันมีคาถาปลุกและมันยังมีคาถาผูกและมีคาถาแก้ทำผิดก็แก้ตัวได้
อ๋อ
ทำชั่วเลิกซะก็ทำดี
อืม
คนเรามันต้องมีทั้งดีทั้งชั่ว
แล้วท่านก็จะสอนว่าเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ด้วย
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเอื้อเฟื้อ
ต้องเอื้อเฟื้อนะครับวันนี้ยังไงขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจริงๆกล้องเปลี่ยนตัวไปแล้วตอนนี้กล้องแบตหมดไป1ตัวแล้วนะครับยังไงหวังว่าคลิปนี้จะส่งพลังดีๆความรู้ดีๆนะครับเป็นเกี่ยวกับพระทางสายใต้ได้อีกหลายๆอย่างแล้วก็ได้เห็นของที่เป็นของของอาจารย์ขุนพันธ์จริงๆเชื่อว่ารายการนี้จะได้ทำไปเรื่อยๆเพราะเป็นรายการที่ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงดลบันดาลดลจิตดลใจให้กับผมและไปทำเชื่ออย่างนั้นนะครับยังไงพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ